แดดส่อง
มาพอกันกำลังยามสิบานเนาะสาว หมู่นี่ปัญญามสิบานเนาะ
นี่
ครับ
มื้อเช้านี่ก็สิพอดีอยู่เด้นี่แต่มื้อนี้เขามาช่วงบ่ายแล้วเนาะจ้ะไล่จ้ะเลยสิออก
ฝากออกแล้วครับ
แต่ก็หาไปเรื่อยๆเด้อจ้ะให้พี่น้องเบิ่งไปคือเก่าล่ะ
เด้อครับ
โอ้ลองดึงลุยเฮ็ดแดงมาเนาะ
ทั้งงอกทั้งเห็ดแดงมื้อนี้ครับพี่น้องเบิ่งพุ่น เอ
ว้า
อ
หน่อยหนึ่ง เฮ้ยสิเก็บทักใดก่อนล่ะพี่น้อง <laughs> ก็มางามแท้ล่ะ งามอีหลี อลังการงานเฮ็ดอีหลีมื้อนี้
ในบ่บ่หลายนี่
หอมมึงเนี่ย มันงามแท้ เดี๋ยวสิจิ้มเอาไว้เนาะดึงบ่ได้จ้ะ
ฝนกันไล่อะเด้อพี่น้อง ฝน
พี่น้อง อืม
มื้ออื่นก็จะสมาธิเพิ่มเลย
อืม ตรงเนี้ย สี่ดอก พี่น้องงัดขึ้นเลยเท่าเดียว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดิน จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันบ่าวก่อนสาวแอนเนาะจากช่องอีสานบ้านเนินเนาะ พ้อกันในคลิปที่สามเด้อจากมื้อนี้เฮ็ดออกหลายอีหลีอยากให้พี่ให้น้องเห็นเนาะจ้ะว่าเฮ็ดหลายอีหลีจ้ะเลยถ่ายคลิปที่สามจ้ะ โอ้ยสาวแอนกับปีนดอยมาเมื่อย
พอแล้วครับนี่ ละโงกครับ
โอ้ย พอละโงกฟ้ากระห้องพร้อมจ้ะ
ฟ้าเริ่มห้องแล้วครับนี่
ดอกแรกแหกหมานของคลิปที่สามเนาะจ้ะ
งามเนาะครับ
ปีนดอยมาเมื่อยเด้อจ้ะ
กะสิได้เดินทางออกแล้วครับ ฟ้าเริ่มห้องแล้ว หมู่หนึ่งได้พี่น้อง เห็นละโงก
แดดส่อง
พอกันกำลังยามสิบานเนาะสาว หมู่นี่กะสิได้สามดอกนะครับ ดอกบานเขาก็สิเบาดอกครับ
ไปกันก็สิออกปลาไหมจ้ะก็สิมุนเด้อ
เนาะ
อีกดอกนึง พี่น้อง
ป่ากันมาเด้อพี่น้อง
แม่นฝนติห้ามเฮาอีกหรือบ่มื้อนี้ ฝน
เอองามครับ อีกหมู่หนึ่งเด้อพี่น้องเห็ดละโงกคุณ เออมาผ่อยำ
เริ่มสิบานเนาะจังหน่อย
จุ่มๆนี่ก็ยิ่งงามครับเนาะ
งามตัว ฝ่ากับพอฝ่าเด้อเธอนี่ พี่น้อง เห็ดกับพ่อเห็ดเห็ดกับหลายพ่อเห็ด ผลกับสิตกไรล่ะ
น้องสี่ดอก โอ้มาพอกันยามสิบานเนาะ
แต่ดอกใหญ่ๆ
ครับ
มื้อเช้านี่ก็สิพอดีอยู่เด้นี่แต่มื้อนี้เขามาช่วงบ่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็อยากสิบานแน่จักหน่อยคำมานี่ อืม
โอ้หลุดเลยครับ
ขาดแล้วโบกรุดแล้ว งามที่ดอก เธอแอนจับปะได้
สี่ สี่ดอกงามๆเลยครับ
หมกเหลืองหน่อยจ้ะ
สามดอก
สามดอก โอ้นี่
นี่พี่ใหญ่มูวะ
พี่ใหญ่จ้ะ
เป็นช่องใหญ่
อันนี้ ลูกน้อง สามดอก อือพี่น้อง
กำลังสิบานเด้อพี่น้อง
อืมเอาหิน อืม
ปาดหินก็ไม่ใช่เขาเนาะ
บ่แท่งถือเพิ่นอันหนึ่ง
โอ้ยน้อง
อืม ปวดแต่เราเฮ็ดละโงกขาวจ้ะมัน ขาออกแล้วเนาะ ป่าห้องไล่จ้ะเลยสิออก
ฝากออกแล้วครับ
แต่ก็หาไปเรื่อยๆเด้อจ้ะให้พี่น้องเบิ่งไปคือเก่าล่ะ จนกว่าสิถึงทางออกล่ะเก็บไปเรื่อยๆจ้ะคันพ่อเนาะ เอ้ยแหงเคียแหง
ไม่แค่พ่อภาษาอย่าง
พ่อเด้อพี่น้อง จ้ะแหงเคียแหงพ่อเบ้อ
โอ้มันมุดดินขึ้นมาได้
เพิ่นงอลงจังไดนี่พี่น้อง จังไดเนาะ เอา ไปจังไดเนาะ อือ งัดก่อนเด้อพี่น้องโอ้ดอกเพิ่นมุดลงข้างล่างจ้ะ
โอ้ พี่ขามันอยู่พี่
อือ งัดกันมา ขาแตกคือเก่า อืมเนี่ย
ส่วนรถแล้วกัน
เพิ่นอันอีหลีพี่น้อง มีแต่รุ่นนี้เลยงามอีหลี สุดยอด สุดยอด
อืม นี่นะพี่น้อง
อืม เป็นสีงาม อืม ทาน
ให้เบิ่งสุดนี่เด้อบัดนี้พี่น้อง
พี่น้องสุดนี่
อลังการแฮง พี่น้องเบิ่งพุ่น เอ
ว้า
อ
หน่อยหนึ่ง เฮ้ยสิเก็บทักใดก่อนล่ะพี่น้อง <laughs> ก็มางามแท้ล่ะ งามอีหลี เก็บอย่างมันมือเลยจ้ะ อืม ยอดสุดยอด ขอยกกระตาหน่อยเด้อพี่น้อง ออกนอกกล่องก็มีเด้อจ้ะ มาอยู่ในเฟรม
โอ้ขาแม่
ขาใหญ่ขาหลวงจ้ะ อือเห็นไหม โอ้ยบ่ได้พี่น้อง ขาใหญ่แห้งดอกนี่ นี่ก็ขาใหญ่เด้อจ้ะนี่ นี่พุ่น
เอาจีบ่วะ
เอาอยู่จ้ะโอ้ยบ่เห็นตัวดอกนี่ หลายหลายเดี๋ยวบ่เห็น อือ ของงัดก่อน โอ้ยเดี๋ยวก็เด้อพี่น้อง
โอ้ทางยุงเลยแบบนี้
งัดขึ้นไปก่อน พุ่นเพิ่นอยู่ลึก จ้ะ โอ้
โอ้นั่นดิ อีกเนี่ย
เยอะเยอะ
เฮ็ดเบิดอีกตัวนึง
ท่านเปิดเบิ่งนั่นทีอยู่
โอ้เบิดแล้ว
ดอกบานแน่เนาะ นี่ อันบานก็มีอันจูมก็มีจ้ะ
ทำไมก็ว่าจีได้ไอ้หมูไปขายที่โดไปสิ
อืม
โอ้นั่นจีหนึ่ง
บ่มาเสียน้อยสิ
อยู่ข้างๆกันนะ
เท่าไหร่
นั่นเด้
จีหน่อยนี่ หนึ่ง
เต็มกระจายมันเป็น
เห็นบ่
สีแดง
เห็นหมดนะ
หนึ่ง
โอ้
โอ้ยก็พอปานนั้นเนาะ
เหลือเคยสองนี้
โอ้พี่
นี่ดอกนึง
นี่น้อย
นี่ดอกนึง
อุ้ยนี่อากาศเนาะ
โอ้
มันอื่นพอดี
เนาะ
มันแดงแล้ว
แต่มื้ออื่นจักสิมาหรือบ่มาหรือจังใดเก็บก่อน มื้อนี้ จ้ะ
นี่
นี่ก็ได้ โอ้หมู่นี่หลายเลยเนาะ
อีกอันหนึ่งอยู่ทั้งดุม ใบไม้ปกอยู่
มันอื่นมันพอดี
จัง
มันปวด
ได้เห็นเพิ่นแล้วก็สิเอาเพิ่นตัวกันนี่
ตัวหนัก
เฮ็ดออกจากมืออากาศ
เป็นกิโลแน่นมัน
ดอกหนึ่ง
โอ้
ดอกหน่อยบอกก่อน
มันหนักถึงเกิดไหล มากินมาเข้าเดี๋ยวนี้ โอ้ยอย่างสี่เดียว
อีกสามเด้อหมู่นี่เนาะ
ถามแล้วอุ้ยขาใหญ่แฮะ
ขาใหญ่เนาะ
โอ้ตีตะกร้า มันเป็นจำมือมันก็บ่ได้เงี้ยเขาเลยตะกร้า
จ้ะ
งามเลยครับ
แห้งเปิดแห้งพ่อ เอานั่งการงานเฮ็ดอีหลีมื้อนี้
แต่ไงว่าบ่หลายให้มัน
โอ้
ติดอยู่
<laughs> ขาหลุด
หักเลยบ่
เพิ่นคือจังอีหยังเจาะไว้นี่แม่จ้ะ พอสูดเพิ่นมันก็หลุดไปเลย
จีหน่อยหนึง
มีหลาย
ทีหน่อยนึง
ติดแดง
เฮ้ย
มีมีแดงมี
โอ้ม่วนคักครับ
ไปไปข้างสิ
พี่ครับ
มีถามได้ว่าไม่ใช่ว่า
โอ
โอ้ย้ ให้ปูให้พ่อ
งามข้างนอกสาวแอน
เฮ้ย งามคักพี่น้อง
ถามถึงบ้านเขาจะมังมันก็เละ
แดงดี เนี่ยจังหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนี้
ก่อน
ดอกหนึ่ง
มีดอกหนึ่งเด้อจ้ะ
เดี๋ยวชี้อะไรนะไปหาเดี๋ยวชี้ของ
อุ้ย งาม เอ้ย
หวาน
โอ้พี่น้อง
อืม
ผมย่องเพื่อน
สาวแอนเคลียร์ไหม
เคียรุดกระเด็นกระดอนไปเบิดพี่น้องอืมเก็บหนีก่อนเนาะ
อืมเก็บเลย
อืม อืม
อย่างน้องวีวีน้ำหู อ๋อขาไหม
มีแนวเหนียว
นั่นสี
ขาใหญ่ขาหลวงจ้ะ เก็บอีกก่อนจีหนึ่ง
โอ้ อยู่นอกอยู่นอกกล่องก็มีเด้อน้องที่นี่
เออ เก็บนอกกล่องก็มีจ้ะไว้ ยี่หลีมือนี่
ดินมันเรือจีน
อืม
เขาเดียว
ดูเดี๋ยวก็เด้อใส่กระตายก่อนจ้ะ เต็มกระมือ
อ๋อมันหินอ๋อ
ขออนุญาตเอาหินออกก่อน กันเพิ่นเอายากโพดจ้ะ เพิ่นอยู่ในหินเนาะ อืม อืม เกราะเกราะเกราะอร่อย เฮ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง อืม มีแต่ขาใหญ่ๆอวบๆ
โอ้ พี่น้อง
อืม
แต่เกิดแต่เกิดเป็นมูเนาะ
เนาะ
เห็ดนี่
เห็น ถึงฤดูกาลของเพิ่นแท้ๆแล้ว
งาม
อู้คือข่อยสิเหยียบอีกแล้ว
อืมสาวแอนเลยครับ
อืม
โอ้แตก
อืมย่อยเหยียบแล้วนี่
เด้อพี่น้องไล่ตายมาเด้อ
หล่มเบิด
มันออกซ้ายออกขวาอยู่
เนาะ ออกใส่ออกควงกับ พริกไป
อืม นี่ครับ
ลัดดอยซะ <laughs> มันจะสั้นพี่น้อง อืม งาม
งามเนาะ งามอีกแล้วพี่น้อง โอ้แต่ดอยมีขาใหญ่เนาะดอยเนี่ยเข้าไปทางไหนนี่ขาหน่อย
จ้ะ เป็นยังนี่มันเป็นจังไดนี่
หัก
ดอกเปิ้นหลุดออกบ่
อ๋อสงสัยเบียดเบียดหินออกมา
นี่ บ่เมียนนี่ห้อยอันนี้เจาะกิน ให้แม่งยังบุ
น้อง สู้ดันหินออกมาครับ
เพิ่นอยากเกิดหลายจ้ะ
มีบ่อทางเทิง ลองกันดู มีแล้วครับ
บ่มีแล้วจ้ะ
ไปครับไปลุ้นน้ำกันต่อ อีกสามเด้อพี่น้อง แต่ดอกบานนั่นสิบ่ได้หรอกครับ
สองดอก
นี่ครับดอกบานนี่
บานหนึ่ง
เอาไว้เป็นเสื้อเนาะซาเวน
จ้ะไม่ได้เอาดอก เอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย มันงามแท้ แต่สิจิ้มเอาเลยเนาะดึงบ่ได้จ้ะ
ฝนกันไล่อะเด้อพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วครับ โอ้ขาใหญ่ขายาวเนาะ
มีแต่ขาใหญ่ๆ กัดขี้ดินออก งามแต่พี่น้อง
ละโงกขาวเด้อครับ
โอ้บางหนึ่งลุยเฮ็ดแดงมาเนาะ
ทั้งโงกทั้งเห็ดแดงมื้อนี้ครับ
เนาะหลายอีหลี
หมานคัก
โอ้ย
จังใดก็รอ
สิเต็มสุตามื้อนี้
จังใดก็รอชมคลิปเด้อพี่น้อง ละโงกเหลืองครับ
ขาวแล้วก็มาเหลืองต่อเนาะ นี่คือยางจ้ะ
สองดอก โงกเหลืองสิบ่ใหญ่หรอกครับ
จ้ะ
โอ้ยงามๆขาวอีกแล้วพี่น้องละโงกขาว
เหลือง เหลือง อันเดียวกันก็บางหนึ่งเนาะแต่เดี๋ยวบ่เห็น
เกิดอยู่ใกล้ๆกันนะบ่เห็นครับ
จ้ะ อีกบางหนึ่งเนาะจ้ะ
ส่ำนี้ก็พอได้อยู่เนาะถ้าบานหลายก็บ่ไหวครับ กำลังสิบาน
มาพอกันย่ำบาน อืม
เวลามันหาอยู่ที่
คือ
ล่าง
งามงาม
อืม
เบิ่งหญ้าหลายเด้อหญ้าค่าเพิ่นแต่
ขามาบ่เห็นครับมาเห็นขากลับ
เพิ่นบังหญ้านี่บ่ขามาเฮาจังเหลียวบ่เห็นเพิ่น
สิแม่นตัวเนาะ สงสัยบังหญ้าคาเนาะ
แม่นอยู่ ทำงามถึงบานกับบานงามพอได้อยู่
อีกหมู่หนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ดอกงามเนาะสาวแอน
งามเลยจ้ะ
สาวแอนบีบดอกหลายดอก <laughs> สิแตก
แตก
โอ้ยพี่น้อง
งามเด้
จุ่มงามครับ
อืม กุดบ่ดึง โอ้ย ตกข้างในเด้อ
สาวแอนบ่ถนัด ปาดเอาได้ก็ได้ ให้ลองเคลียร์เบิ่งในในช่องก็ได้มีบ่
บ่มี
บ่มี ไป นี่นี่นี่จีหนึ่ง โอ้ กำลังสิขึ้นเนาะ
จ้ะ นี่บ่เนาะ
นี่เห็ดหยังเนาะนี่
อ่ะอ่ะ
อ๋อเห็ดแดงอะเนาะนี่เนาะ
จ้ะแม่นอยู่แต่เพิ่นอันนี้แล้วเปื่อย
เปื่อย
โอ้ยเป็นสีแล้วอีก โอ้เป็นเด็กอักลากไปอยู่พี่น้องโอ้ เจ็บเจ็บเอวเจ็บหลัง
โอ้ สีนี่งามเนาะ
ขึ้นมาเป็นแถวพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแนวพุ่น
อือ
เออ
มันเปิดให้พ่อ นี่
มีลูกหน่อยเพิ่นนำบ่
ลูกหน่อย เปื่อยเอ็นเป็นเหี่ยวๆเนี่ย ดอกเหี่ยวๆ เก็บเก็บขี้กัน
อยู่นอกกล่องก็มีเด้อพี่น้อง
อืมตัวเองก็เก็บนอกกล่องก็มีเด้อจ้ะนี่ ว่าก็สิหมุนกล่องพี่น้องสิวินไหมจ้ะ
แต่แต่ปานนี้ก็สิวินอยู่เนาะ มีสองดอกมัน
จ้ะสองดอก จ้า
โอ้งามเนาะสาวแอน
ดอกงอกเด้อจ้ะ
งามอยู่เนาะ กำลังสิบานครับ
หมุนหมุนเบิดเลยจ้ะนี่ อืม
ดอกนึงนะครับแง่แง่หินออกมา อยากออกหลาย เบิ่งนะครับนี่
มันเป็นจังไหนฮะ
เป็นแง่หินออกมาจิ้มมาเลย
จิ้มเอาเลยเนาะ มาหัวขาเพิ่นอยู่ใส่เลยพี่น้องคุณ
โอ้ขาอยู่ข้างในครับ
บ่ได้ได้แต่บาง
หมู่บานหมู่นี่เนาะ
จ้ะ หมู่นี่เป็นหมู่บานเด้อจ้ะ โอ้แตกเบิดเฮ็ดแห้งบ่ได้
อืม
ได้ค่ะ
แต่อยู่ งามอยู่ได้ล่ะ
งามอยู่จ้ะ บานงามอยู่เนาะ
เป็นหมู่ใหญ่เลยได้อครับเนี่ย
มุนเบิดเคลียร์ถือเพิ่นไหมจ้ะ นี่ดอกนี้บ่เอาดอกบ่ก่อน มันเท่าละ
นี่ครับ
โอ้โห
เคลียร์ถือเพิ่น ดอกนี้ได้บ่ ลูกจีอยู่ได้นี่
อืม มันจีจีมันเปื่อยแล้วจ้ะปวกเจาะ
โอ้จีเปื่อยเผือกเจาะ ได้ดอกแล้วเนี่ยโอ้ดอกนี้ได้อยู่
ได้อยู่จ้ะว่ายังเจาะเพิ่นบุ ดอกนึง ข้างเทิงอันอันนี้ตัวนั้น
ข้างเทิง
เพิ่นเปื่อยแล้ว
เผาแล้วครับ
อ๋อ
ขาวเนาะ
จ้ะดอกขาว
ตอนเช้าเขาย่างไก่เขาก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นเพิ่นแหม่เพราะว่าแดดแห้งว่าช่วงเช้าเนาะเฮาเหลียวบ่เห็นไหม
อาจจะแม่น
แดดส่องตาจ้ะ เห็ดมันปูพี่น้อง
เห็นมันปูได้พี่น้องเหลืองเออเหอเลย ปานจีวรพระ
เก็บสองคนกับบ่เบิดพี่น้องเก็บโดนแล้วได้นี่
แต่ละคนโอ้พี่น้อง
เก็บอย่างมันมือจ้า
แบกพายไปนี่คือ ไล่นี่ไล่จ้องเบิดแล้วครับ มื่อนี้ได้เห็ด
เก็บนี่เก็บมวนทางเวลาขาออกนี่
หนัก
หนัก หนักเก็บจ้ะพี่น้อง ก็สิออกไปได้เนาะนี่เนี่ยเห็ดมันปูก็ได้โอ้ยมีแต่แนวเดียว
แซ่บเด้อพี่น้องแกงนี่ มาผัดกะเพราก็แซ่บ
เอายี่ตาใส่เป็น เป็นไปเบิด จนหล่นจนพูนมื้อนี้พี่น้อง อือ ไหลไปแล้วพุ่น
สิบ่ได้กระสอบมาใส่บ่แบบมาบัดทีนี้
เป็นสุ่มเลยแหละสุ่มเฮ็ดเลยกันใส่กระสอบ
อันนี้มันบ่เป็นตาเอา
บ่มันอ่อนไหม
อ่อน
กระดอกนี้
อืมเนาะ
โอ้ยงามคักครับ ขนาดอยู่ไกลๆเด้ครับนี่เหลือง
เหลืองอุ้ยหุยดี
แต่เวลาล้างนี่ต้องระวังหน่อยครับเพิ่น
เพิ่นอ่อนจ้ะเพิ่นเพิ่นแตกเร็ว
พลอยอ่อน
เนื้อเพิ่นนะ
แต่ว่าแกงสุกแล้วแข็งเหนียวดี
อืมแต่ว่าได้ถือน้ำห้อนแล้วเนาะ
กึดๆ
แข็งดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บแข็ง
นี่พี่น้องโอ้ย
ไปจังไหนเบิด
โพดโพดอก อ่อนบ่หรือแข็งอยู่
แข็ง
พุ่น สาวแอดอีกสองดอก นี่ครับอีกสองดอก
สองสามดอก
โอ้เหยียบเลยล่ะ
แห้งเปิดแห้งพอ
พุ่นครับ เพื่อจะเกิดเป็นหมู่ครับเห็ดมันปู
จับเป็นแห้งบ่ได้จ้ะ
เปื่อยนะ
ดอกมันสิแตก ดอกเพิ่นอ่อน
สองดอก
อันเผาก็มี
งามครับเนาะ
เหลือง ผมเมื่อยได้อมื้อนี้
เหลือง งามดีครับ คุณครับ
มีสองดอก เหลืองดี แสนบารมีมาตัด
มึงได้พี่น้อง บ่ถือฝนนี่งามเนาะสาวแอน
จ้ะให้บ่ถือฝนเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกจ้ะ กำลังมีเมื่อคืนเนาะตกติดต่อกันหลายมื้อพี่น้อง
งามดี
ฝนห่ำซุมื้อ
งามดีเลยครับนี่
แดง
นี่ก็สิได้แต่จีทั้งรุมหรอวะนี่
กระบานงามอยู่นี่ แต่
อู้ขาไหม
นุ่มดีอยู่จ้ะ
ขาคือยาวเลยเนาะ
ได้อยู่จ้ะ โดนนี่ขาเพิ่นสิยาวจ้ะ
พี่สาวแอน
ดอกนี้ดอกน้อย
อืม
หักเลย อืม
โอ้ดังกรอบเนาะ
เปราะวันหนึ่ง
มันจะกรอบเนาะ
ขาเพิ่น อือ ขาเพิ่นค่ะ
โอ้งามดี อีกหมู่หนึ่งเนาะ
เฮ็ดแดงแต่รุ่นนี้สิบานแน่เด้อจ้ะ
โอ้สาวแอนนี่
ไหน
ครับ หนึ่งหนึ่งโอ้
ถึงหน่อยนึง
สาว สาวแอนจับเหยียบครับ
ก็แล้วขึ้น
เอ้ามื้อเช้าเขาคือบ่พอเขาก็ย่างมาทางนี้อยู่
จับแล้ว
บานบานเลยเนาะ อีกสองดอกครับ
อืม
โอ้ขา
ขาไหมขาหลวงขาใหญ่คักพี่น้อง
ขาใหญ่ขางามดีเนาะ
ร้อนนี่ขาใหญ่จ้ะ อืม อืมอุ้ยแม่งยังไง
อืม
ตื่นตื่นเบิด
ครับดอกหนึ่ง
มีดอกหนึ่งมันบานแต่บอกก่อน
โอ้ใหญ่แห้งครับคุณ
บ่เอาเนาะดอกนี้
เบาดอกครับ ละโงกเหลืองครับ
นี่เริ่มบานนี่จักหน่อย
จุ่มหนึ่งเนาะ
ท้องดอก
อีกมือหนึ่งครับ
จนสิเบิดแห้งเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เบิดแห้งเก็บแล้ว <laughs> แต่หางพ่อก็สิเก็บเงินคือเก่าจ้ะ
รถรถก็อยู่ใกล้ไก่เนาะ
เขาขอไปเลิกจ้ะ
พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อ
เออื
ออากหลาก
เลี้ยงไปเลยครับผม
ปุ่นขึ้นไปพูนปุ่นพี่น้อง อืม
เมื่ออื่นก็จะสมาธิเพิ่มนะ
เออ ตรงเนี้ย งามคักงามเนี่ย อีพ่ออีเมเอ้ย
นี่หมาอีถุยก็ต้องมา
มันงามคักแท้
มาเที่ยว
เอ้ย
มีดอกพอได้เกียรติเดียว ได้ก็เลยมันเขาไปลงไปไปที่นั่น
สีหนึ่งเศร้าแอน
ไปต้องมีสอง
โอ้
เห็นว่าน่ะ
จ้ะแม่งก็กัด
โอ้
นี่
ใบไม้กระบังเนาะ
นี่เลย
นี่กำลังกิน
อะไรกันไปเท่านี้จ้ะ
ไม่มีจริงด้วยมันเนื้อก็ออกอย่างนี้
โอ
มีสอง้ช่องก็ทาง
เดี๋ยวต้องพอดีเด้อจ้ะ อีกสองดอก
แล้วก็ลงมา
อุ้ยสามมันตัวนี้ นี่ดอกนึง นี่สอง
นี่น้ำใส่ใส่อยู่มันเดินเลาะไปดูว่าไก่
มัน อีกสองดอก งามค่ะ
นี่มันนี่อย่างนี้
ท่านเบิดอีกได้เศร้า
ไปซากันเด้อ เต็มกำมือไหม
เออก็รู้มั้ยเขาเดินลงไป
เดิน งาม
เรื่องนั้นไม่อยู่ในคิดว่าการ
นี่ว้ายงาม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  จ้ะ
อืมพี่น้อง มูนี่ไหม
เนี่ย สี่ดอก พี่น้องงัดขึ้นเลยเธอเดียว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดิน จ้ะ
จุ่มหนึ่งครับคุณทางในคุณ
ตาตั้ง ตามุดของเหลือง
โอ้จุ่มนี่ไงเนาะซาเวน
ทั้งใหญ่ทั้งงามทั้งยาวจ้ะ
เพราะว่าท่านเบิดเด้อพี่น้อง ใส่อีกละซาเวน
นี่
อีกสองบ่
จ้ะสองดอกสองจุ่ม้
โอ
งาม
เบิดเบิดแห้งเลยล่ะพี่น้อง วาดขาแม่
ขาเหี่ยวอัดหลาด
มันจะเกิดด้วยร่อง
งามอีดีบางคนอุ้ยขาเหี่ยวขาขาว้ขาหลวงจ้ะ
โอ
ครับบ่
เขาเขียนมันที่แล้ว
อืมอืม
อีกสองเนาะ
ออกกันยากเด้อแต่เพิ่นเกิดบางยาฆ่าไหม
ตัดเอาเลยก็ดีวะตัดขาเลยก็ดีวะ
เดี๋ยวต้องช่วยแอนจับข้างล่างหน่อยอยู่
เห็นอยู่
ได้ไหมเนาะ
บน
อืมกรุหักเลยทีนี้พี่น้อง
นี่
เป็นดอกหนึ่ง
เป็นอีกดอกหนึ่งครับ
อีกบานหนึ่ง
บานกับบานงามเลยเนาะ
จ้ะบานงามอยู่เด้อ
หน้ามันเหมือน เย็นเลย
โอ้นี่สาวแอนจีหนึ่ง
งานอย่างนี้
เออบ่เห็นจ้ะ
ผมว่าจีบาน
ดูซีเขาไม่มีใครเจอเขา
จ้ะ
งัดขึ้นหินเนาะ
เยอะเยอะ
ขาใหญ่แห้งจ้ะขานี่นี่
โอ้ งามแห้งครับ
โอ้ยพี่น้อง จนบ่มีบ่องใส่ สิได้ออกอีหลีล่ะจ้ะ แน่นอึ้งตึงเลยเดี๋ยวนี้ โอ้หนักแฮง
ใจก็บอกเขียวก็ชอดนั่น
พี่น้อง กูละสองกระตา กูละตา อุ้ยแต่ตาใหญ่ๆเปลี่ยนกับไทย
ถือรถมัน
จ้าผลงานทั้งมือนี้ สี่คนสี่ตาจ้ะเต็มจนล้นจนพูนทุกตาจ้ะ มือนี้ก็สิออกนี่เพราะว่าล้นบ่มีแนวใส่เด้อจ้ะจนเมื่อยทั้งมวยทั้งเมือนโอ้ย <laughs> ทั้งมวนทั้งเมื่อยจ้ะจังไดก็ขอบคุณเด้อทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจเบาก่อนสาวแอนเนาะจ้ะช่องอีสานบ้านเนินจังไดก็รอติดตามกันคลิปหน้าเนาะไปลุ้นกันว่าสิไปป่าใดดอยใดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบแล้วจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวแอนกับเบาก่อนลาพี่ลาน้องก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ